ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะได้จัดโครงการสัมมนาเรื่องของอนาคตโกโก้ประเทศไทย เวทีที่จังหวัดตรังประจำปี 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมนคราชแกรนด์บอลลูนชั้น 3 โรงแรมเรือรัศดา อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาอนาคตโกโก้ประเทศไทย เวทีจังหวัดตรัง ประจำปี 2567 โดยมีบริษัทซีโนไทยซิงกวางโกโก้โปรดักต์จำกัด ผู้แทนส่วนราชการในจังหวัดตรัง และพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกโกโก้เข้าร่วมงาน กิจกรรมครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น จัดเวทีเสวนาร่วมกัน ระหว่างผู้นำเกษตรกรและองค์กรเอกชนผู้รับซื้อ สร้างกลไกการรับซื้อและการเชื่อมโยงการตลาดผลผลิตโกโก้ และจัดให้มีบันทึกข้อตกลงลงนามความร่วมมือระหว่างสหกรณ์วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดตรัง เพื่อเชื่อมโยงด้านการตลาดรับซื้อผลผลิตโกโก้ แก้ไขปัญหาการที่ไม่มีที่รับซื้อผลโกโก้กับสหพันธนาขอไปค่ะกับสหพัฒนาทองมี ผู้แทนบริษัทชิโนไทยจิงกวางโกโก้โปรดักต์จำกัดค่ะ
และเกษตรกรส่วนใหญ่ครับประสบปัญหาไม่มีแหล่งซื้อผลผลิตโกโก้ทำให้เกษตรกรบางส่วนได้โค่นต้นโกโก้ทำให้คงเหลือต้นโกโก้อยู่ประมาณกว่า 100,000 ต้น เพื่อแก้ไขปัญหาการไม่มีแหล่งรับซื้อผลผลิต บริษัทชิโนไทยซิงกวางโกโก้โปรดักต์จำกัดต้องการผลผลิตโกโก้ทั้งในรูปแบบผลสดเมล็ดสดเมล็ดแห้ง เพื่อแปรรูปเป็นผลผลิตจำนวนปีละไม่ต่ำกว่า 10,000 ตันเมล็ดแห้ง จึงเห็นความสำคัญของจังหวัดตรังในฐานะเป็นพื้นที่ที่มีผลผลิตโกโก้เป็นจำนวนมาก ได้มอบหมายให้สหพัฒนาทองมีเป็นผู้แทนของโรงงานในการรวบรวมผลโกโก้ในจังหวัดตรัง เพื่อให้บรรลุผลดังกล่าว จึงจัดโครงการสัมมนาผู้นำเกษตรกรเชื่อมโยงตลาดผลผลิตโกโก้ ผ่านเครือข่ายสหกรณ์วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดตรังครับ